ก็สำหรับในวันนี้คือพี่เฟิร์สเนี่ยเขาจะมารีวิวรถแข่งเขาสักหน่อย G ที่ทำไปวิ่งเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ร้อยเก้าสิบสอง
โอเควันนี้เรามาดูรถคันนี้พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สบอกหน่อยรถคันนี้เป็น step อะไรครับพี่ชายไอ้ต้าพร้อมยังวันนี้ไปพร้อม
มาเดี๋ยวติดเครื่องให้ก่อน
เดี๋ยวเย็นนี่พร้อมตลอดเลยฮะเนี่ย
ติดเครื่อง
โอเคครับก็สวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมนะครับน้องๆก็วันนี้เราอยู่กับ สิบห้า ไร่ สิบแปด ตารางวาแถวเขาเหลียงซาวเขาเหลียงซาวกันอีกแล้วนะครับผมทุกคนนะก็คือวันนี้เรามาอยู่ในที่ของเขาเหลียงซาเขาเหลียงซาของ First Survey นะครับ
บ้านบ้าน
นะบ้านมึงเหรอวันนี้นะครับ
บ้านหลังนู้นน่ะ
ไหน
บ้านพักตากอากาศ
หลังโคตรน้อยเลยเฮียก็เอาง่ายๆเลยคือวันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกตามจริงตกลงกันว่าเรายกรถมาขี่รถเล่นกันแต่พอดีว่าเขามีแต่ลูกใหญ่ก็เลยไม่ได้เอามาเอาห้าสามมากลัวจะแดกเป็นป่าทุ่งแดกอะคือไม่ใช่กูนะเขานะทุกคนก็สำหรับในวันนี้คือพี่เฟิร์สเนี่ยเขาจะมารีวิวรถแข่งเขาสักหน่อยแล้วก็จะฝากถึงสจด้วยฝากถึงอะไรวะ
สายจวดอ่ะสายจวดอ่ะ
ฝาเมื่อไหร่จะส่งมาสักทีนึงมันรออยู่มันบอกว่าพี่ทำคลิปบอกสจให้หน่อยเอาเอาฝาให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้จีที่ทำไปวิ่งเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ร้อยเก้าสิบสอง
ถ้าได้ฝาสจไปเป็นเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ไอ้เหี้ยโคตรขิงเลยอ่ะโอเควันนี้เรามาดูรถคันนี้พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สบอกหน่อยรถคันนี้เป็น step อะไรครับพี่ชาย
ลูกเจ็ดสองชักเจ็ดใช้ก้านโมโน
เยสอันนี้คือกะว่ามึงไปแข่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็รถแข่งไอ้ยีนมันคันนี้
รถแข่งยีนมัน
รถผมเนี่ยแหละแต่ผมให้มัน
อ๋อให้มันเลย
ให้มันเลยก็คือให้มันไปเลยเอ้ยในคันนี้คือคันเขียวที่ไปน้ำตกนะ
อ้าว
เนี่ยคันเขียว
ใช่เหรอเอาคันเขียวเนี่ยเหรอคันนี้นะ
ใช่ คันเขียวคันเขียวดูดูบอลเนี่ย
โอ้โหไอสัตว์แม่ง
ไล่เบา
คือเบาทุกอย่างครับน้องๆเนี่ยเรามาดูหัวฝากันดีกว่าเดี๋ยวบางคนบอกว่าไม่เชื่อใช่สี่วาล์วจริงหรือเปล่าครับพี่นี่มาดูไอ้พวกนี้ปกติแล้วมันจะลงคลิปมาไปทงไป test อะไรกันนะปกติแล้ว test test ในป่านี่นะในนี้ฮะ
ในนี้แหละ
เออเอ้ยเอาเอาลงลงลงได้ไหมใจเปล่า
จะดีเหรอ
จะดีเหรอเอางี้ดีกว่าพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สสตาร์ทฟังเสียงให้หน่อยดิครับผมอยากจะฟังเสียงสี่วาล์ว
สตาร์ทมือสตาร์ทได้เลย
ฮะ
สตาร์ทมือ
โอ้ อันนี้คือสตาร์ทมือของจริงใช่ไหมครับ
สตาร์ทมือเลย สตาร์ทมือ
เฮ้ยแต่คือบอกเลยว่าแม่ง เสียงแม่งแน่นดีนะอันนี้ขออนุญาตลองเบิ้ลหน่อยนะ แรงอยู่อ่ะแม่งเบิ้ลทีนึงสั่นทั้งเครื่องเลยเฮียเอาไปแล้วไปวันนี้ครับจะรอดูเนี่ยนะจะรอดูเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ตาตั้งสติก่อน
ทำไมอ่ะ
เอาเอาตรงนี้เลยไง
ไม่ใช่เราก็ไปเล่นที่อื่นแต่หมายถึงว่าเออเราอยากอยากเห็นดูเพราะว่า
เอาได้ไป นี่ดูล้อเลื่อนไปล้อเลื่อนไป
เราลื่นลื่นอะไรครับวันนี้อยากเห็นสี่วาล์ววิ่งเป็นไงเขาบอกว่าร้อยเก้าสิบจริงเปล่าเดี๋ยวคนไม่เชื่อกัน
อ่ะได้
วันนี้ test เท่าไหร่ test สี่ร้อยหรือหกร้อย
นี่เปิด จี พี เอส ยัง เดี๋ยว test หกร้อย test หกร้อยก็ได้
เอ้ยแล้วรถมึงเพิ่ง run-in ไม่ใช่เดี๋ยวมึงไม่ run-in ก่อนเหรอ
เดี๋ยวให้ตาลันๆก่อนก็คือว่าไปแล้วจับ จี พี เอส หกร้อยเลยแต่ให้ตาไปสองร้อยเมตรแล้วยก สามร้อยเมตรแล้วก็ยก
อ๋อเออ
แต่จะไหลเข้าดูเพราะว่าตารางสี่ร้อยหกร้อยไม่เหมือนกัน
อืมเอาง่ายๆเลยคือจะบอกไงเดียคือมันเพิ่งเปลี่ยนลูกไปเพิ่งทำใหม่โอเคเอางี้ไปเลยดีกว่าไปตรงไหน
ไปเดี๋ยวพาไป
ไอ้ต้าพร้อมย่างวันนี้
ไปพร้อม
เดี๋ยวติดเครื่องให้ก่อน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่พร้อมตลอดเลยฮะเนี่ย
ติดเครื่องค่อยๆขี่ไป
ถึงเครื่องดีกว่านี่ดูสตาร์ทมือของจริง
สตาร์ทมือสตาร์ทมือ
แต่มัน
ออกนับออกไปรถก็ได้
ไอ้เหี้ยมันดึงโหดไปเกินไปป่าวะดึงทีนึงรถลอยเลยจะหักหรือเปล่านี่ดูดู
ก็ดูตัวไอ้ต้ามันเบาดิ
เบา
ดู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 มันดึงนะ
ถอยหลังมาหน่อย
ไม่ต้องเบิ้ลเลยป่ะธรรมดาเลย
เดี๋ยวเราไปตอนที่วิ่งรถกันดีกว่าครับ ไปแม่เป็นไงบ้างครับพี่เฟิร์ส
ถนนลื่น
ถนนมันลื่นเหรอเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวรอมันมาก่อนรอมันมาก่อน
เดี๋ยวนี้ว่าจะวิ่งเท่าไหร่
สามร้อยเจ
Two thousand years later.
โอเคครับน้องๆก็เรามาสัมภาษณ์เมื่อกี้หน่อยครับผมเกิดเกิดอะไรขึ้นครับอยู่ดีเข็นมางงไปหมดละ
น้ำมันหมด
เออแล้วก็ไม่เติมกันไปเนาะกะว่าจะให้กูถ่ายรีวิวให้ไปดิน้ำมันหมดเฮ้ยถามหน่อย feeling ไอ้ลูกเจ็ดสิบมันเป็นยังไงวะ
มันดี
โอ้โหมัน
กระชากใจ
เดินกูรื้อเพลินเลย
ก็ หรือเพลินเลยเฮ้ยเอ้ยเอางี้แล้วแล้วเวลาใครแข่งไอ้มึงมึงขับแข่งวะเนี่ย
น่าจะ
เยสฝากฝากเชียร์ด้วยนะครับผมต้าอันนี้มีฉายายังไงเฟิร์ส
ตาธงชัยไง
ตาธงชัย
ต้าธงชัย
ครับผม
ขับแน่ห้าสามห้าสามแข่ง
เยส ห้าสามแข่งขับแน่
แข่งด้วยต้าขับแน่แต่คันนี้ดูเพราะมันเป็นมืออาชีพไงแบกเขาไม่ไหวหรอก
อ่ะเอางี้เดี๋ยวเรามาดูจีกันเลยดีกว่านะครับน้องๆอ่ะเท่าไหร่เนี่ย
น้ำมันหมดก่อน
โอ้โหเหี้ย ร้อย
ยังยังไม่เข้าเส้นเลย
ร้อยแปดสิบเอ็ดมึงจะแรงไปไหนเนี่ยเอาเลยมาดูดิมึงมาเปิดให้เขาดูดิกูก็ไม่รู้เว้ยไอ้เหี้ย
นี่ มันยกน้ำมันหมดประมาณกี่เมตรไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
เนี่ยร้อยร้อยแปดสิบ
เออ
ร้อยแปดสิบตั้งแต่ห้าร้อยห้าสิบเมตร น้ำมันหมดก่อนเข้าเส้น
น้ำมันหมดก่อนเข้าเส้น
น้ำมันไม่หมดนะร้อยเก้าสิบพักนี้แน่
เย้โคตรขิงเลยเย้ คือบอกเลยนะครับก็วันนี้เราก็มารีวิวรถพี่เฟิร์สตามคำขอแล้วเพราะว่าวันนั้นเราลงคลิป เค อาร์ ไปก็อยากเห็นรถพี่เฟิร์สนะครับว่ารถพี่เฟิร์สเป็นไงวิ่งยังไงแต่ว่าบางครั้งเราก็จับภาพไม่ทันบ้างอะไรบ้างรอบแรกก็ออกเขาเรียกว่าออกวืดออกวืดใช่ไหมมันมันลื่นมันลื่น
เปิดหน้ายางมันเปิดหน้ายาง
อ๋อเปิดหน้ายางมันเป็นเทคนิคของเขานะครับผมก็ทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมวันนี้ก็เรามาดู feeling แบบเจ็ดสิบออกโหดแล้วใจแล้วก็อยากจะให้ออกสักสอง run สาม run นะแต่ว่าเขาไม่เติมน้ำมันไปอะครับน้องๆเฮ้ยถือว่าเป็นความโชคดีนะเว้ยถ้าพี่ไม่มาเองไป
ลูกใหญ่
test ไป test ไกลๆนี่ลืมเลยเนี่ย
ลืม
เออก็ง่ายๆเลยก็ถือว่าเดี๋ยวไปเติมน้ำมันน้ำมันแล้วก็ไปหา test กันนะครับผมเพราะฝนก็จะตกแล้วก็เยสใช้แบตลิเธียมด้วยว่ะของ W Standard อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับผมแบตถูกมากพันเก้าสองพันสามพันเองไม่ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมก็อย่าลืมฝากทีมอะไรทีมเขาเรียกว่าทีมชื่อชื่ออะไรนะชื่อ
เทเวเทเว
ทีมเซอร์เวย์เออฝากทีมเซอร์เวย์ไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันไหนก็เดี๋ยวฝากผ้าป่ามาด้วยนะครับแล้วก็ไม่เอาผ้าป่าคว่ำกลางทาง
Okay.
ไปไม่ถึงวัดกันสักทีพระป่าพระป่า
ไปไม่ถึง
ไปกันเยอะมันไปไม่ไหว
เรา
ไปไม่ไหวใช่ไหมไม่ถึงใช่ไหมโอเคทุกคนวันนี้ไปแล้วแล้วก็ไอ้เฟิร์สอย่าลืมฝากถึงสจ
ไปเยอะ ป๋าสักที
สักทีนึงเหอะเฮ้ยเขาบอกว่าสี่วาล์วเขาอยากเจอเขียวอีป่ะพี่แบงค์เขาไหวป่ะวะ
เอออยากเจอสองร้อยสิบสองจีอ่ะ
เฮ้ยแต่แต่มันสองร้อยสองจีนะเว้ย
อยากเจอ
ร้อยเก้าสิบกูยังโดนเลย xmax กูเนี่ย
อยากเจอสองร้อยสิบสอง
เย็ดดอก
แต่จอดออกนะ
จอดออกด้วย
จอดนิ่งๆเลยนะ
จอดนิ่งๆเลยไหวหรือเปล่าไม่รู้ถามแกดูแล้วกันทุกคนวันนี้ไปแล้วครับผม bye bye จุ๊บๆไปเจอกันใหม่ครับน้องๆ